สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพารู้จักกับเหรียญสุดฮอตนะครับ เหรียญ Polygon นะครับ หรือว่าชื่อเดิมเนี่ยคือ MATIC นะครับ ว่าคืออะไรนะครับ มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ แล้วก็มาอัปเดตข่าวสารนะครับ ซึ่งส่งผลเชิงบวกอย่างมากกับเหรียญ Polygon นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ครับไม่ได้จัดทำเพื่อนๆแนะนำการลงทุน หรือว่าเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ลองศึกษาแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ ก่อนเข้าเรื่องผมขอพูดถึง ETHEREUM นิดนึงนะครับ ซึ่งเป็น network ที่อนุญาตให้นักพัฒนานะครับบล็อกเชนเนี่ยสามารถเข้ามาสร้าง dApps นะครับหรือ Decentralized Application นะครับ ซึ่ง dApps เนี่ยเอาไปใช้ในหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Project DeFi เป็น Lending Platform รวมไปถึง Exchange DEX นะครับ หรือว่า Decentralized Exchange ต่างๆนะครับ ซึ่งปัญหาที่ตามมาเนี่ยก็คือ จากการเติบโตที่รวดเร็วของ dApps นะครับที่ผมกล่าวไปเนี่ยทำให้ เกิดการเหมือนการจราจรติดขัดนะครับใน network ของ ETHEREUM นะครับรวมถึง network อื่นๆด้วยนะครับทั้ง Binance Smart Chain อะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีความล่าช้านะครับ รวมไปถึงด้วยระบบการทำ transaction ของ Proof of Work เนี่ยของ ETHEREUM เนี่ยใช้ระบบ bidding นะครับก็คือใครจ่ายแพงเนี่ยก็จะได้ทำธุรกรรมก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เกิดปัญหาเรื่องราคาที่สูงขึ้นนะครับ จึงเกิดโปรเจกต์นะครับ Matic Network นะครับหรือว่า Polygon นะครับเป็น Network Layer 2 นะครับเป็น Sidechain ที่ทำงานร่วมกับ ETHEREUM นะครับจริงๆก็คือทำงาน on top อยู่บน Layer ของ ETHEREUM นะครับเป็น Solution นะครับมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ ซึ่งใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Plasma Framework นะครับบวกกับ Polygon SDK นะครับทำให้การทำ transaction เนี่ยรวดเร็วขึ้นนะครับรวมไปถึงค่าธรรมเนียมที่ถูกลงนะครับ รวมไปถึงนะครับแก้ปัญหาเรื่อง scalability นะครับ ก็ใช้เป็นระบบ Proof of Stake นะครับ Stake เหรียญ Polygon เอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถทำงานร่วมกับ Sidechain อื่นๆ แล้วก็มีการใช้งานที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเป็น one stop DeFi platform อีกด้วยนะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับได้รับการสนับสนุนนะครับ โดยการผ่านการระดมทุน หรือเรียกว่า IEO บน Binance LAUNCHPAD รวมไปถึงแพลตฟอร์มของ Coinbase ด้วยครับ ทีนี้มาดูข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งจำนวน transaction ของ Polygon นะครับในปัจจุบันนะครับได้แซงหน้า ETHEREUM ซึ่งเป็น Layer 1 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึง average block time นะครับ 2.2 second เนี่ยถือว่าเร็วมากนะครับ 2.2 วินาทีต่อบล็อกนะครับ รวมไปถึงวันนี้ผมไปดูข้อมูลเนี่ย volume การเทรดนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่2นะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ โดยอยู่ที่ประมาณ 8,200 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ ทีนี้มาดูข่าวที่น่าสนใจนะครับ โดย มาร์คคิวบานนะครับ เจ้าของทีม Dallas Mavericks หรือว่าเศรษฐีชาวอเมริกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันลงทุนใน asset ต่างๆ มากมายนะครับ ได้ประกาศ ลงทุนในเหรียญ Polygon นะครับ แล้วก็มีการ integrate Polygon เข้ากับแพลตฟอร์มของเขานะครับ ซึ่งเป็น lazy.com นะครับของเขาเองนะครับ ซึ่งเขาทำเกี่ยวกับ NFT นะครับ ยังไงก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ แล้วรวมไปถึงเนี่ยเขาได้พูดคุยกับ co-founder ของ Polygon นะครับ แล้วเขาบอกว่า Co-founder ของ Polygon เนี่ยก็ตื่นเต้นมากนะครับที่จะได้ร่วมงานกันครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับทาง Polygon นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงวิธีการ add Network ของ Polygon เข้าไปที่ Metamask นะครับ รวมไปถึงการไป swap เหรียญแล้วก็ การฟาร์มบน Network ของ Polygon ว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพจนี้นะครับ แล้วก็ช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่ม Line Open Chat นะครับหมาป่าล่าคริปโตรวมไปถึง Telegram สำหรับผู้ที่ยังไม่มี Account Binance ครับสามารถกดสมัครลิงก์ด้านล่างนะครับ รับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกว่า 40%นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ การฟาร์มนะครับว่าทำอย่างไรบ้างนะครับบน network ของ Polygon นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามเพจของผมนะครับในช่องทางต่างๆไม่ว่าเป็น Facebook YouTube Blockdit นะครับ